สวัสดีครับผมดีนนะครับที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ .com นะครับเช้านี้นะครับผมจะมา แบ่งปันนะครับเทคนิคการตลาดออนไลน์1ข้อนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้ รู้นะฮะก็คือ ไม่ว่าสินค้าหรือบริการของเราคืออะไรก็ตามแต่ในการโปรโมทบนโลกออนไลน์สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ให้ได้ก็คือ ลูกค้าของเรา เห็น Content แบบไหนแล้วเขารู้สึกอยากซื้อ ลูกค้าของเราเห็นรูปภาพแบบไหนเห็นวิดีโอแบบไหนเห็นเว็บไซต์แบบไหนแล้วเขาอยากซื้อ กลุ่มเป้าหมายของเราเห็นรีวิวแบบไหนแล้วเขาอยากซื้อนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้อง รู้ให้ได้ก่อนนะครับในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะฮะถ้าเรารู้ตรงนี้ได้แล้วเราทำได้เนี่ยแน่นอนว่ายอดขายมาแน่นอนนะครับเราก็แค่ลงโฆษณาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราแค่นั้นเองแต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่เรื่องการลงโฆษณาครับมันเป็นเรื่องของ Content ที่ลูกค้าจะเห็นนะครับลูกค้าเห็น Content แบบไหนแล้วเขาตัดสินใจซื้อนี่คือสิ่งที่เราต้องทำการบ้านและก็ต้องรู้ให้ได้ว่าสินค้าแบบนี้ที่เราขายอยู่เนี่ยเราควรจะทำ Content ออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพื่อปิดการขายสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เรายิงโฆษณาใส่นะครับโอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ และเดี๋ยวจะกลับเมืองไทยไปอัดวิดีโอนะครับเพิ่มเติมให้กับสมาชิกนะครับสมาชิกบันทึกสัมมนาการตลาดออนไลน์ทั้ง5วันนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เป็น สมาชิกนะครับก็สามารถคลิกลิงก์สมัครหรือดูรายละเอียดได้นะครับหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับก็วิดีโอถัดไปที่จะอัดให้นะครับก็จะเป็นใน หัวข้อเรื่องเทคนิคการปิดการขายบนโลกออนไลน์นะครับ ก็สามารถ เรียนรู้กันได้นะครับในบันทึกสัมมนาการตลาดออนไลน์ทั้ง5วันสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เอาวิวสวยๆของประเทศเกาหลีมาฝากนะครับ สวัสดีครับ